เมาส์จีนประกันศูนย์ไทยที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวครับ มีรูปทรงที่ผมคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจครับ รูปทรงด้านหน้าจะแคบๆ ด้านท้ายจะบานๆหน่อย มีหลายเรื่องที่อยากจะแชร์เกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้ครับ ขอเชิญพบกับรีวิว Rapoo VT9 Pro ครับ สวัสดีครับ ppd channel เหมือนเดิมครับ วันนี้ครับพบกับเมาส์จากแบรนด์ Rapoo ครับ ซึ่งผมเพิ่งเคยใช้แบรนด์นี้เหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวแรกของแบรนด์ Rapoo ที่ผมได้ทดลองใช้ ชื่อรุ่น VT9 Pro ครับ ตัวนี้เป็นเมาส์ 4K ด้วยนะครับ แต่เพื่อนๆต้องซื้อ dongle แยกนะ แล้วก็เมาส์ตัวนี้ผมคิดว่ามันมีความน่าสนใจอยู่ที่เรื่องของรูปทรง ซึ่งตัวผมเป็นคนที่ชอบเมาส์ทรงแบนๆหน่อยนะครับ ซึ่งตัวนี้มันแบนๆเหมือนกัน แล้วก็เจ้า Rapoo ตัวนี้ครับประกันศูนย์ไทยจาก Synnex นะครับ เป็นเมาส์จากจีนที่ผมคิดว่ามันมีความน่าสนใจอยู่ใน tier ระดับต้นๆนะครับ พูดง่ายๆตัวเนี้ยไม่กิ๊กก๊อกแน่นอนครับ โอเค มาดูของในกล่องกันครับ นี่คือของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องครับ ขอบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลของเมาส์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับ ผมจะขออิงจากเว็บไซต์ rapoo.com แล้วกัน อย่างแรกครับคือตัวเมาส์ครับ นี่ครับ เพื่อนๆลองดูรูปทรงก่อน ที่ผมบอกว่ารูปทรงมันมีความน่าสนใจครับ มันจะออกแนวแบนๆครับ หน้าจะต่ำๆโค้งๆหน่อย ด้านท้ายจะมีความตัดๆหน่อย แล้วก็ด้านหน้าจะแคบๆนะครับ ด้านท้ายจะบานออก ซึ่งเป็นรูปทรงที่น่าสนใจมาก ส่วนสีครับ มีหลายสีมากๆนะครับ แต่ศูนย์ไทยเนี่ยผมรู้สึกว่าจะมี2สีมั้ง คือขาวกับดำนะครับ แต่ถ้าแบบไปดูในร้านจีนในแอปส้มอ่ะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วกัน มันมีสีที่ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็มีลวดลายสวยๆเพียบเลย ผมคิดว่าน่าสนใจมาก ยังไงเพื่อนๆลองไปดูก่อนละกัน ต่อมาเป็นสายเคเบิลครับ หัวเป็น A to C อย่างที่ผมบอกอ่ะ แบรนด์ Rapoo อ่ะ มันดูจะเป็นแบรนด์ที่ระดับ top หน่อยครับ คือเป็นแบรนด์ที่ไม่ดูกระจอกอ่ะเพื่อนๆลองดูเนี่ย อย่างพวก dongle อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีคำว่า Rapoo นะครับ หรือว่าจะเป็นที่รัดสายเคเบิลก็มีโลโก้ แล้วก็เขียนว่า Rapoo ซึ่งสิ่งนี้นะครับ แบรนด์ที่แบบไม่ค่อยใส่ใจอะไร มันก็จะไม่มีอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะเป็นแบบธรรมดาธรรมดาไป แต่ผมคิดว่าแบรนด์ Rapoo เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจ แล้วก็เขาค่อนข้างใส่ใจในการออกแบบมาก แล้วก็เป็น dongle ครับ พร้อมกับ receiver ครับ ซึ่งจริงๆแล้ว receiver เขาจะถูกใส่มาอยู่ที่ใต้ตัวเมาส์นะครับ ตัวเมาส์ตรงนี้ครับเขาจะเป็นแม่เหล็กนะ ให้เพื่อนๆเอานิ้วกดลงไปนะครับ แล้วก็งัดออกจริงๆ receiver เขาจะถูกซ่อนอยู่ตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบให้มันมีช่องเก็บ receiver เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ ฟีดเมาส์สำรองอีกหนึ่งชุดครับ ซึ่งฟีดเมาส์เนี่ยเขาจะเป็นชิ้นหลายๆชิ้นนะครับ แล้วก็เป็น grip tape ครับ ทางด้านบนแล้วก็ด้านข้างครับ grip tape ตรงนี้รู้สึกไม่ค่อยหนืดเท่าไหร่ เนี่ย เอานิ้วลูบเรารู้สึกแบบไม่ได้เหนียวไม่ได้หนืดเท่าไหร่นะ แล้วก็คู่มือการใช้งานประมาณนี้ครับ มาดูเรื่องของน้ำหนักกับรูปทรงนิดนึง เอาน้ำหนักก่อนแล้วกันนะครับน้ำหนักเจ้าตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 68 กรัม ก็ตรงกับที่เขาเคลมไว้นะครับ เพราะว่าเมาส์ตัวนี้ผมรู้สึกว่าเขาใช้แบตก้อนใหญ่เหมือนกัน ใช้อยู่ที่ 800 มิลลิแอมป์นะครับ ชั่วโมงการใช้งานมันก็ได้จะอยู่ที่ประมาณ 165 ชั่วโมง ซึ่งพอเขาใช้แบตใหญ่น้ำหนักมันก็เพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วก็จริงๆเมาส์ตัวเนี้ยเขามีหลายรุ่นมากนะครับ มีทั้งVT Air อะไรก็ไม่รู้เพียบเลยนะครับ มันก็อาจจะมีน้ำหนักที่เบากว่านี้นะครับรูปทรงตัวเมาส์ครับ เป็นเมาส์ทรงสมมาตรนะครับ แล้วก็ด้านหน้ารู้สึกจะมีความต่ำๆหน่อย แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีความนูน แต่เป็นความนูนที่ไม่มากนะครับ แล้วก็งานออกแบบบริเวณนี้ตรงนี้ค่อนข้างเท่มาก ตรงท้ายมันจะเชิดๆหน่อยเพื่อนๆลองดูลายเส้นตรงนี้ คือผมรู้สึกว่าเขามีการดีไซน์อ่ะตรงนี้สวยดีผมชอบมาก เมาส์ตัวเนี้ยเป็นเมาส์ที่เท่มากนะครับ เพื่อนๆลองดูมุมด้านข้าง เท่มากนะครับ แล้วก็จะเป็นเมาส์ที่ด้านหน้าจะแคบๆหน่อย แล้วก็ด้านท้ายจะบานๆออกหน่อย การจับผมรู้สึกว่าเหมาะกับการจับแบบ palm grip แล้วก็ claw grip นะครับ แบบ palm grip แน่นอนตัวเมาส์มันเป็นเมาส์ที่มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เมาส์เล็กนะ การจับแบบ palm grip เวลาทาบมือลงไปแล้วค่อนข้างคลุมได้หมดนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้ก็สอดรับกับนิ้วโป้งดีมากนะครับ ส่วนบริเวณนิ้วก้อยนิ้วนางวางก็ค่อนข้างโอเค ตรงนี้มันจะมีความแบบนูนๆหน่อยให้มันสอดรับกับนิ้วหน่อย เวลาวางนิ้วไป นิ้วมันจะไม่ตกนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างโอเคมาก แบบ claw grip แบบที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันก็ค่อนข้างโอเคเหมือนกันครับ เวลาเอานิ้วโป้งกับนิ้วนางนิ้วก้อยจิกค่อนข้างที่จะเข้ากับมุมของเขานะครับ มุมตรงนี้ที่เขาสอดรับออกมาเนี่ยมันจะมีความบานออกเพื่อนๆลองดูมุมนี้เห็นไหม มันจะบานออกตรงนี้เวลาวางนิ้วโป้งไป นิ้วโป้งมันจะรับกับมุมตรงนี้พอดี ผมชอบรูปทรงประมาณนี้มากนะครับ แล้วก็พยายามตามหาเมาส์ที่มีรูปทรงแปลกๆประมาณนี้อยู่นะครับ ส่วนด้านท้ายบริเวณตรงนี้ผมรู้สึกว่าสอดรับกับอุ้งมือเหมือนกันนะ เวลาเอามือทาบไปแล้วค่อนข้างเต็มดี คนที่มือขนาดกลางไปถึงขนาดใหญ่น่าจะจับเมาส์ตัวนี้ได้อย่างถนัดนะครับ ส่วนคนที่มือขนาดเล็กจริงๆก็จับได้นะ เพราะว่าตัวเมาส์มันก็ไม่ได้สูงไม่ได้นูนโด่งอะไรออกจะเป็นเมาส์แบนๆด้วยซ้ำนะครับ จุดคลิกครับเป็นสวิตช์แบนๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความแคบมากนะครับ เวลาวางนิ้วไปก็ค่อนข้างที่จะเต็มพอดี เพียงแต่ว่านิ้วก็อาจจะตกได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มีอะไรมาสอดรับกับนิ้วตรงนี้นะครับ แต่จริงๆทรงนี้มันก็เหมาะกับคนที่แบบจับเมาส์ท่าแปลกๆนะ เพราะว่าผมเคยเห็นบางคนเหมือนกันครับ บางคนไม่ได้จับเมาส์ตรงๆแบบนี้นะ เขาจะมีความเอียงอะไรประมาณเนี้ย การที่สวิตช์มัน slope ลงแบบนี้ มันก็จะทำให้เรามีอิสระในการจับเมาส์มากขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะเป็นข้อดีเหมือนกันนะครับ งานประกอบค่อนข้างดีนะครับ เขย่าไม่มีเสียงนะครับ บีบแรงๆไม่มีเสียงนะครับ Pre Travel Post Travel รู้สึกว่ามีความโยกหน่อยๆ นี่มีความโยกหน่อยๆ แต่ถามว่าเป็นปัญหาไหมไม่เป็นปัญหานะครับ พื้นผิวมีความฝืดแต่ไม่ได้มี texture ขรุขระนะ เป็นความฝืดที่ไม่ได้ฝืดมากอ่ะ ก็เหมือนมาตรฐานเมาส์จีนทั่วไปนะครับ เรื่องของรูปทรงครับ มีหลายตัวให้หยิบมาเล่าเหมือนกันครับ ขอเริ่มที่ตัวแรกนะครับ จะเป็นเปรียบเทียบกับ Viper V3 Hyper Speed นะครับ ซึ่งผมไม่มีเจ้า V3 Hyper Speed นะ ก็ขอเปรียบเทียบกับเจ้ารันตัวนี้แล้วกันนะครับ ที่ผมได้รีวิวไปแล้ว เขาจะเป็นเมาส์โคลนของ Viper ก็ตามภาพเลยนะครับ ดูจะเป็นเมาส์ที่แบนๆพอกันนะครับ ความกว้างความยาวก็ใกล้เคียงกันห่างกันประมาณ 2 มิลนะครับ ถือว่าไม่ได้ห่างกันมาก ดูด้านล่างตัวเมาส์ครับ สังเกตว่าเจ้า VT9 Pro จะมีความแคบกว่านิดหน่อยในส่วนบนนะครับ แล้วก็ด้านท้ายจะบานออกเหมือนกัน แต่โดยรวมรู้สึกว่าจะเป็นเมาส์ทรงเดียวกันครับ เป็นเมาส์ที่แบนๆเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเจ้า Rapoo ส่วนบริเวณตรงนี้จะเชิดๆหน่อย ซึ่งผมชอบนะ อีกตัวครับขอเปรียบเทียบกับ Viper V2 Pro นะครับ ซึ่งเป็นเมาส์แบนๆเหมือนกันนะครับ สัดส่วนต่างกันประมาณ 2 มิลเหมือนเดิมนะครับ ส่วนสูงต่างกันประมาณมิลเดียวถือว่าไม่ได้ต่างกันมาก ออกจะเป็นเมาส์แบนๆเหมือนกันนะครับ เป็นเมาส์ทรงแบนๆเหมือนกัน จุดคลิกไม่สูงมาก จุดคลิกต่ำๆเหมือนกันนะครับ คิดว่าถ้าเกิดใครเคยใช้ Viper มาก่อนก็น่าจะใช้เจ้า VT9 Pro ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับทรงคล้ายๆกัน ตัวนี้ XM2WE ครับที่เอามาเปรียบเทียบเพราะว่าเขาจะเป็นเมาส์ที่ด้านหน้าจะแคบแล้วก็ด้านท้ายจะบานออกครับพอๆกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าเจ้า Endgame Gear จะเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งนะครับด้านหน้าจุดคลิกจะมีความต่ำกว่า VT9 Pro ชัดเจนครับตัวสุดท้ายครับ F1 MOBA ครับจุดคลิกเนี่ยถ้าดูจากลายเส้นจาก eloshape.com มีความใกล้เคียงกันนะจุดคลิกพอๆกันนะครับแล้วก็ส่วนท้าย VT9 Pro จะมีความนูนโด่งมากกว่านะครับถ้ามองจากมุมนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับจุดสูงที่สุดของเจ้า MOBA ครับจะอยู่ช่วงกลางๆนะครับแต่ของ VT9 จะอยู่ช่วงท้ายๆหน่อยประมาณนี้ครับอย่างที่บอกครับตรงนี้ด้านใต้เป็นที่เก็บ receiver นะครับตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดแล้วก็ปุ่มแดงๆนี่เป็นปุ่ม multifunction เพื่อนๆสามารถมาเซตค่าอะไรที่ปุ่มนี้ก็ได้นะครับในซอฟต์แวร์นะด้านบนครับตรงนี้เป็นที่ปรับเปลี่ยน DPI ครับเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงนะครับสเปคตัวเมาส์ครับเขาบอกว่าเขาใช้เซ็นเซอร์ PixArt 3398 นะครับไม่ใช่ 3395 นะ 3398 เขาบอกว่าทาง Rapoo เนี่ยร่วมมือกับ PixArt ในการพัฒนาเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับส่วนค่า DPI แล้วก็ค่า IPS ก็เหมือน 3395 แหละก็จริงๆไม่แน่ใจเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า 3398 แต่เท่าที่ผมค้นคว้าข้อมูลมานะ3398 ที่เขาร่วมมือกับ PixArt ตัวเนี่ยสามารถเซตค่า Lift Off Distance ได้ถึง 11 ขั้นนะครับซึ่งถือว่าละเอียดมากๆนะครับละเอียดจนผมคิดว่าอาจจะเกินความจำเป็นด้วยซ้ำนะครับเช่น 1 มิล 1.1 1.2 1.3 อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเอาจริงๆมันเป็นสัดส่วนที่ต่างกันนิดเดียวอาจจะไม่เห็นผลด้วยซ้ำนะครับผมคิดว่าถึงเขาใช้เซ็นเซอร์ 3395 ก็ไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานอะไรนะครับแบตเตอรี่ครับก้อนใหญ่นะครับ 800 มิลลิแอมป์สามารถใช้อยู่ที่ 160 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ชาร์จไวชาร์จเพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงเองตัว MCU อ่ะเขาบอกว่าเขาใช้ของ Nordic นะครับตัวนี้สามารถรองรับ polling rate ได้ที่ 4,000 ด้วยนะแต่เพื่อนๆอาจจะต้องซื้อ dongle แยกนะครับ dongle เขาก็ค่อนข้างเท่เหมือนกันหน้าตาประมาณนี้นะครับสวิตช์ครับเขาบอกว่าเขาใช้ของ Omron นะครับรองรับการคลิกที่ 50 ล้านคลิกเพื่อนๆลองฟังเสียงกันก่อน ผมรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่อ่ะอันนี้ไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่ แต่ถามว่ามีปัญหาในการใช้งานไหมไม่นะครับรู้สึกว่าเป็นสวิตช์ที่ใช้แรงในการกดเหมือนกันแล้วก็ไม่ลั่นง่ายแน่นอนนะครับลั่นยากนะครับ คมดีเป็นสวิตช์ที่ค่อนข้างคมดีก็คือคลิกทำงานคลิกทำงานนะครับแล้วก็จุดการสั่งการค่อนข้างสั้นเหมือนกันนะครับ สามารถสแปมได้อย่างรัวๆนะฮะ Scroll View ยาง นี่เป็นหน้าตาซอฟต์แวร์ของเจ้า Rapoo VT9 Pro นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับแบรนด์ Rapoo เนี่ยไม่ใช่แบรนด์เมาส์จีนธรรมดาธรรมดานะครับ ดูหน้าตาของซอฟต์แวร์ดูเขามีการดีไซน์อ่ะเขามีการออกแบบจริงๆอ่ะคือแบบไม่ได้ทำเล่นๆนะครับ หน้าต่างนี้ครับ DPI setting ครับสามารถเพิ่มได้ทีละ 50 นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเวลาเปลี่ยน DPI เนี่ยมันคอยหมุนก็ตรงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ Parameter setting ครับก็เป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับของ Windows นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเรื่องของ polling rate นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อ dongle 4K นะครับ ก็สูงสุดอยู่ที่ 1,000 นะครับ แล้วก็อันนี้ Lift off distance ครับที่ผมบอกเนี่ยมันสามารถปรับได้ประมาณ 10 ค่า 11 ค่านะครับ ก็ค่อนข้างละเอียด 1.0 1.1 1.2 ผมคิดว่ามันก็ละเอียดไปอ่ะละเอียดจนบางทีก็ไม่ต้องทำก็ได้อ่ะเพราะปกติผมก็ใช้แค่ประมาณ 1.0 พอ macro เซตได้เหมือนกันครับ แล้วก็นี้เป็นการอัปเดต driver อะไรต่างๆนะครับ ปริมาณแบตอยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้ผมไม่ค่อยอยากจะให้เชื่อเท่าไหร่ เพราะเนี่ยบางที 94 บางครั้งนะครับแบตมันเพิ่มด้วยนะครับ ตรงนี้ผมก็งงๆเหมือนกัน อย่าไปเชื่อแล้วกันนะครับ Test polling rate กันนิดนึงนะครับ อันนี้ผมเซตที่ 1,000 นะ โอเค วิ่ง 1,000 ยาวๆ นิ่งๆเลย โอเคครับ polling rate ผ่านครับ เหมือนเดิมครับ ทุกคลิปที่ผมรีวิวอ่ะผมจะเอาไปเล่นมาจนถึงระดับหนึ่งครับ แล้วก็เล่นหลายแนวทั้ง valorant ทั้ง overwatch2 นะครับ ซึ่งเกมทั้ง 2 เกมเนี่ยเป็นเกมที่ต่างกันนะครับ เกมหนึ่งต้องอาศัยการเคลื่อนที่เมาส์ไวๆนะครับ เกมหนึ่งต้องอาศัยความนิ่งๆ แม่นยำแม่นยำนะครับ ไม่มีปัญหาในการใช้งานครับ ทั้งเรื่องของการส่งสัญญาณนะครับ แล้วก็เรื่องของเซ็นเซอร์ไม่มีปัญหาในการใช้งานครับ เมาส์ตัวนี้สามารถทำงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ แต่สิ่งที่ผมเจอนะครับจะเป็นเรื่องของการคลิกครับ บางครั้งเนี่ยสวิตช์ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเด้งไม่ดีเท่าไหร่นะครับ คือมันไม่ตามนิ้วผมเท่าไหร่อ่ะ เวลาผมสแปมรัวๆแล้วสวิตช์มันตามไม่ทันนิ้วผม ซึ่งมันเป็นบางครั้งนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเจอมาจริงๆนะครับ แล้วก็อยากจะแชร์เพื่อนๆ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องของรูปทรงของเมาส์ตัวนี้นิดนึงนะครับ ผมอยากจะตินิดเดียว จริงๆแล้วผมชอบรูปทรงของเมาส์ตัวนี้มาก อย่างที่บอกผมชอบเมาส์ทรงแบนๆ แต่บริเวณพลาสติกตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันจะมีความคมไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มันจะมีความเว้าเข้าไป บางครั้งเวลาผมวางนิ้วโป้งไปอ่ะ นิ้วโป้งผมมันจะแอบบาดกับส่วนบริเวณพลาสติกตรงเนี้ยนะครับ คือเขาไม่ได้ลบคมอ่ะ ตรงเนี้ยมันจะมีความคมๆเหมือนกันนะ ตรงเนี้ยจะคมหมดเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดเขาแก้ไขให้ลบคมตรงนี้ได้ ผมคิดว่าน่าจะดีกว่านี้เยอะเลยนะครับ ส่วนนิ้วนางกับนิ้วก้อยเหมือนกันนะครับ เวลาถ้ามาโดนตรงนี้มันก็อาจจะมีความรำคาญนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันคมนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจครับ ผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้แล้วนะครับ แล้วก็เมาส์ตัวนี้เป็นศูนย์ไทยนะครับ ส่งจากไทย แล้วก็ราคาที่ผมได้นะครับ ผมบอกเลยว่าอยู่ที่ประมาณ 1,179 บาท ถือว่าถูกมากนะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับคุณภาพที่ได้มา ยังไงผมคิดว่าเป็นเมาส์หนึ่งตัวที่ราคาถูกมาก แล้วก็ประสิทธิภาพดีมาก น่าสนใจครับตัวนี้ที่สำคัญศูนย์ไทย ถ้ามีปัญหาก็เคลมในไทยได้นะครับ แล้วก็ส่งจากไทยนะครับ ประมาณ 3-4 วันก็ถึงนะครับ ก็มี 2 สีครับขาวกับดำยังไงเพื่อนๆลองเข้าไปดูก่อนละกันนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ ppd Channel กับ Rapoo VT9 Pro ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ